โอเคครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึง EP 2 กันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างคะน้องสแนร์
เขาก็อยู่ที่เดิม
เขาก็อยู่ที่เดิมนี่นะครับเป็นการศึกษาน้อง
จับตัวเขาเบาๆเลยปะ
ฮะจับเบาๆได้ลูก
จับเบาๆ
เราก็ได้ไปหาความรู้มานะครับว่า
เขาเป็นทั้งสองเพศ
น้องเป็นทั้งสองเพศแล้วก็ หาเปลือกไข่นะครับตำให้น้องกินน้องสแนร์ก็เป็นคน ตำให้ละเอียด
เขาก็ชอบกินแต่ไม่รู้เขามองอะไร
นี่ค่ะ จับเบาๆนะคะ
เขาตัวเล็กมากแต่กินได้นิดนึง
ถ้าเขาโตแล้วค่อยเอามาอุ้มได้เนาะ
ใช่เขายังเล็กอยู่เขายังไม่เข้าใจอยู่
น้องมีอาการแข็งแรงขึ้นไหมคะ
3 ขวบ
น้องกี่ขวบ
แล้ว
แล้วสแนร์กี่ขวบ น้องแข็งแรงดีเอาอะไรไปโรยเขานะ
<laughs>
โอ้ยน้องทักทายสวัสดีค่ะ
เขาเป็นทั้งสองเพศเลย เขาไม่ใช่เพศเดียว
ก็ไปหาข้อมูลมาดูนะครับ พบว่าเขามีสองเพศใน
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เขาเดินได้แล้ว
ให้เขาได้ออกมาสูดอากาศแล้วก็พักผ่อนกันนะครับ ถ้าจับต้องไปล้างมือด้วยนะคะ
เขา
โอ้ยเขามาเขาเดินมาหาแล้วเขากำลังเดินไปไหนอะ
ไม่รู้
หิวหรือเปล่า
ใช่ ไม่เห็นหรือเปล่า
ว่าเราหาเปลือกไข่ให้เขากินก่อนเขากำลังกินอะไรอ่ะ
แตงกวา
โอ้ยเขากำลังกินแตงกวาครับทุกคน
แข็งขึ้นแข็งขึ้นเลย
โอ้ยทุกคนครับตอนนี้เขากำลังกินแตงกวาเนาะ นี้เรากำลังให้น้องสแนร์สังเกตนะครับว่าเขาชีวิตประจำวันเขาทำอะไรบ้างชีวิตประจำวันเขาทำอะไรบ้างคะ
นอนทั้งวัน
นอนทั้งวัน
แล้วก็นอนเพดานกับหัวไป
แล้วซนทั้งวันไหมคะ
แต่มาก็วิ่งหนี
แล้วสแนร์ซนทั้งวันไหม
แบบนี้น่าจะได้นะ ชิ้นเล็กๆเงี้ย ไม่จะตัดให้ชิ้นเล็กๆ
ตอนนี้น้องสแนร์ก็กำลังเตรียมอาหารให้ กำแพงกินใช่ไหมคะ
น่าทำชิ้นใหญ่จัง
ต้องหั่นด้วยใช่ไหมคะน้องจะได้กินง่ายๆระวังโดนตัวน้องนะ
แต่ว่ามันเริ่มมาสับปะรดแล้ว
อ๋อแตงกวาคลุกกับผงไข่ใช่ไหมคะ โอ้ยระวังโอ้ยระวัง โอ้ยกำลังปรุงอาหารใหญ่เลย ระวังมือด้วยนะคะน่ะ ค่อยๆค่อยๆ
เสร็จแล้ว ก็ต้องตัด
ปรุงอาหารอย่างดีนะครับก็ผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะ
ก็เท่านี้
ใกล้เท่านี้เลยใกล้ๆเลยเดี๋ยววันนี้เราให้น้องสแนร์มาปรุงอาหารก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้ยังไงติดตามต่อไปใน EP 3 นะคะส่วนวันนี้ต้องสวัสดีบ๊ายบายค่ะ